พอใจแล้วจ้ะ
<chuckles> คลิป
ไม่ได้สนใจว่าคลิปปังหรือไม่ปัง จะได้เงิน
ไม่สน
เออ
หรือไม่ได้เงิน
ไม่สน
อือฮึ
ไม่สนเราได้อยู่กับลุงก็พอใจแล้ว
แต่
โอ้
จ้ะ
แต่ แต่ลุงหว่างน่ะยังไม่
สุดยอด
ไม่รู้เลยว่าคลิปปังมันเป็นแบบไหน
น่าเห็นไหม
<chuckles>
เห็นไหม ยายฮันนี่กับลุงหวางไม่รู้เลยว่าคลิปปัง
ก็ คลิปปังก็มันจะมีขนมปังลอยมา
ว่า
<laughs> เราไม่ได้สนใจว่าตรงนั้นมันปังไม่ปังนะลุงเนาะ
โอ๊ย อือฮึ เออ ถ้า ถ้าจะสนใจก็ยังไม่รู้เลยก็อยากจะสนใจอยู่
ยังไม่รู้เลย
เออ ก็ก็ถามอยู่
อ๋อ
เพราะว่า
นี่แหละ
ดูก็ เอ๊ะมันคือน้อยคนดูอยู่
วันนี้แม่ออฟได้ไง
<chuckles>
ได้คลิปน้องมา
เนาะ ไอ้ปังแบบไหนเนาะเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะ
อืม อืม นั่นแหละ อืม
ปังไม่ปังเราก็
อืม
ก็
อยู่ไปนี่แหละเนาะ
ดูปังไม่ปังเราก็อยู่ไป
ครับก็ อืม
เออ
อยู่มาจะสองปีแล้วอะนะ
ก็อ่าขอให้เอฟ ซีได้มากดไลค์กดแชร์
อา เออ
อืม
ได้มา
อยู่ อืม
อัปเดตอ่าบรรยา
<chuckles>
อืม
กาศที่อยู่กับลุงเนาะ
ใช
ครับ เรา
่
เราอยู่แบบนี้เรามีความสุขก็เลยไม่ได้สน
สวัสดีแอดละไมด้วยนะคะ
ไม่ได้สนว่าจะปังไม่ปังเนาะ
อะไรว่า <chuckles> เออเอาไปเรื่อย ๆ
เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงว่าจะปังหรือว่าได้เงินมากเงินน้อย
อืม เออ
ใช
อืม
เออข่อให้เราได้อยู่กับลุงเราก็พอใจแล้วใช่ไหม
มัน
อืม
อ่า
ครับ ก็ดีใจที่ได้มา เอ่อ อยู่กับทุก
ใช่
ๆ คนที่นี่
อ่า
เออ ก็เห็นทุกคนมีความสุขมาก อืม
อืม
ใช่
เราก็มีความสุข
แล้วเห็นลุง
ใช่
อา
หว่างลุงหว่างมาแล้วก็ดีใจเนาะคน
อืม
ครับ <chuckles>
เราเคยอยู่ด้วยกันนะเนาะที่กกอกเนาะ
ว่าลุงหว่างเคยเห็นอยู่ที่กกอกแล้วไม่เห็นนานแล้วนะมาก็โอ้ดีใจเห็นแอดบัตรมาเมื่อวานโอ้ดีใจ
อา ครับ นั่นแหละ ผมก็มาก็ โอ้ ยังเห็นคน เอ่อ เก่าอยู่อยู่นะ
เดิมเดิม
เออก็
<laughs>
เนี่ย
มีแต่หน้า
ดีใจ
คนเดิมเดิม
เดิมๆมี
อืม
อยู่ไม่ใช่หายหมดแล้วใช่ไหม
แต่มาจากกกอก
เออคือคิดว่าคนหน้าเดิม
ลุงหว่าง
ๆ จะหายไปหมด มีแต่คนหน้าใหม่เข้ามา
ที่ไหนได้มีแต่
<chuckles>
มันจะใหม่
หน้าเดิม
เออก็จะอืม
ที่ไหนมีแต่ใหม่ฮันนี่นี่แหละ
ก็ ก็ยังโอ๊ยฮัน
นี่แหละใหม่คนเดียว
ฮันนี่ยังเก่าอยู่ <chuckles>
<laughs> ยังเก่า
เออ ยังเก่าอยู่
นึกว่าใหม่
อืม
ขยับมาใกล้ๆแน่ปาฮันนี่ให้เข้าเฟรมให้เนา
อือฮึ อือฮึ
ให้เขาไปให้
ะ
<chuckles>
หน่อยบอก
อ่
โอ
เออ
า
้ยเนาะ
นี่มา
อยากเข้ามาใกล้ๆลุงหวางแน่
มาวันนี้พอดีเลยแม่ฮันนี่
ว่า
ครับ ก็มา มาวันนี้น่ะ ก็เห็น เห็นวันนี้เนาะ ก็ขี่รถมาอยู่
จ้า เออนั่นแหละ
เออ ก็ว่าจะไป
ใครมาส่งนะนี่
ก็ว่าจะไปถ่ายตอนลงรถอยู่
เพื่อนกลับบ้าน
อ๋อ
โอ๊ย วิ่งเข้าห้องเร็วจังเลย <laughs>
เพื่อนกลับบ้านเพื่อนเพิ่งกลับมานี่แหละ
มันไม่พร้อมไงมันก็เลยอ่ะ
เออ
มารถอะไรวัน
ยังไม่สะดวก
เออ
นี้คุณนันนี่
อืม
มารถยนต์มารถที่บ้านนั่นแหละน้องชายมาส่ง
อ๋อเขามาส่ง
เออ
ใช่
อ๋อ
น้องชายมาส่งไอตอนมาเนี่ยมันไม่ยากไอตอนกลับน่ะมันลำบาก
อา <chuckles>
เอาตอนตอนตอนมา
เออ ทีนี้ทีนี้
เขามาส่งตอนกลับเขาไม่ได้มารับเหรอ
ไม่มารับเพราะว่ามันเสียค่ารถเยอะ
อ๋อ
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 อืมมันเสียค่ารถเยอะเพราะไป
อืม
ก็เลย
กลับมันก็ห้าร้อยพันแล้ว
อืมก็เลยเสีย
เออ
อืม
เที่ยวเดียวซะ
ก็เสียเที่ยวเดียว
ค่ะ
เราก็ไปนั่งรถอ่าจากโน่นสองต่อสามต่อไปเลยทีนี้อืมถ้ากลับบ้านทีนะ
เออ
มานั่งหลายต่อใช่ไหมกว่าจะถึงอ๋อ
นั่งหลายต่อ
เออ
อืม
เพราะต่อเดียวมันไม่ยากเนาะ
นั่งต่อเดียวมันก็ไม่ยากแต่ต้องต้องกลับวัน วันธรรมดาไปนั่งรถอ่ะ
อืม
สายทาง
อืม
อ๋ออยู่ที่ไหนทำไมไกลเขาบอกว่าอยู่สกล
ก็อยู่สกลก็ต่อไปอีกบ้านนอกก็เหมือนอยู่กกอกอย่างนี้แหละ
อ๋อ อืม
มันต่อไป ไปกกอกง่ายกว่าซ้ำ
<chuckles>
อ๋อจริงนะ
เออ
มันไม่ได้หลายต่อ
อืมอืม
มันมาที่ขึ้นรถตรงบขสแล้วก็จบเลย
เพราะว่าบ้านบ้านกกอกมันทางผ่านไงมันวิ่งตรงอย่างเดียวมันไม่ได้แวะนู่นแวะนี่ไง
เออ มันอืม มันไม่มีหลายทาง
ไม่ไม่มัน
ใช่
มันทางเดียว
ไอ้รถมันเส้นทางมันเส้นเดียว
ไอ้บ้านยายฮันนี่มันหลายทาง
แต่นี่มันมันหลายทางมัน
อืม
มันมีรถหลายหลายต่อ
ครับ
ก็คือเราต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแหละ
เออ
มีรถอันนี้ก็ขึ้นไป
เออ
มีรถนั่นก็ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยไง
เมื่อไหร่จะมาเนาะก็นับ
<chuckles>
อืม
นับวันเอ้ามาเห็นโผล่สักที
ก็
อืม
ไม่
ก็เลยถาม
ก็มันไม่มีโอกาสมานี่แหละ ก็แม่ก็
ค่ะ
อ่าดีขึ้นแล้วก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
ปล่อยมือ ถ้าจะจับมือไว้อยู่งั้น
อ๋อ
ก็จับไว้อยู่ตลอดชีวิต
เหรอ
อืม
ก็คือ
อ๋อ
ฉันจะให้คุณทำอะ
อ๋อ
ฉันจะไม่ยอม ช่วยเหลือตัวเอง ต้องฝึก
ค่ะ อ๋อ
ต้องฝึก
ก็ตอนนี้ก็แม่ช่วยตัวเองได้แล้ว
ก็กินยากินอะไรก็ได้อยู่
อืม
อืม
ก็หัดเดินไปห้องน้ำห้องอะไรได้อยู่
เพิ่งเพิ่งรู้ว่าอ๋อไปเฝ้าแม่เขาบอก
อืม
อืม ก็
ถามทุกวันทุกวันที่
อืม
ก็คือน้องเขาก็
มานะ
เขาก็อยู่ น้องก็มีอยู่สามคนอยู่ตรงนั้นน่ะ น้องสาวด้วย น้องชายด้วย
อืม
ตื่นเช้ามาเขาก็เอากับข้าวมาส่ง
แต่เพื่อนก็อ้อนนั่นแหละอยากให้ป้าฮันนี่กลับบ้าน
เพื่อนก็อ้อนนั่นแหละ เอออ้อน
เออ
เอออ้อน
นั่นแหละ
อยากให้ลูกสาวกลับบ้าน
<coughs> เป็นธรรมดาเนาะแม่
อืม
แม่รักลูก เออคิดถึงลูกนะ
เออนั่นแหละ
<chuckles>
นั่นแหละก็อยากให้
อืม
อยากให้เราดูแลอย่างใกล้ชิดตลอดแบบว่า
อืม
ให้เสิร์ฟตลอดไง
อืม
แต่เข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกของคนแก่นะเนาะยิ่ง
ครับครับ อืม
อ่ะ
เหลือเวลาน้อยก็ยิ่งอยากจะอยู่กับลูกๆเนาะ
ไม่
อืม
ถ้าอย่างนี้นะ
อืม
จะเข้าห้องน้ำ
อ๋อ
อืม
ก็เรียกแหละ
อืม
เรียกเราเป็นอะไร จะเข้าห้องน้ำ
อ่า
อ่า
เข้าห้องน้ำก็ไป
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะ
ก็จับไปจับไปทีละหน่อย
ค่ะ
คะ
อ่า ก็จับมันมีราว
อืม
ลุงหว่างก็มา
อยู่ใช่ไหมเราทำ
อ๋
หลายวันเลยนะ
อ่า
อ
คะเอฟ
จากราวไปใส่
ซีนะคะ
ครับ
ตู้เย็น จากตู้เย็นไปใส่
ครับ
อืม
ราวก็
อ๋อทำ
ขอบคุณลุงหว่าง
จับจึ๊ก
ไว้ให้หมดเลย
ด้วยนะคะ
เออ
คร
สวัสดีค่ะ
ก็คือวางแผนไว้ให้หมดล่ะก็จำจึ๊ก
ับขอบคุณครับ
อ๋อ
จึ๊กจึ๊กก็ไปตรงนี้แหละ
ฝากช่องลุงหว่างด้วยนะคะลุง
ค่ะ
แล้วทีนี้
หว่างกกอก
ครับอ่าลุงหว่าง
ห้องน้ำ
นะคะตอนนี้มีคนติดตาม
กกอกนะครับ
มันก็เป็นโถ
เท่าไหร่แล้ว
ก็หมื่นสี่
โถนั่งใช่ไหม
อ๋อหมื่นสี่นะคะฝาก
อืม
แล้วเวลาอาบน้ำ
ติดตามลุงหว่างด้วยนะคะ เอฟ ซี คนไหนยังไม่ได้ติดตามก็
เราก็มีเก้าอี้สูงให้นั่ง
ฝากช่องลุง
อืม
แล้วเก้าอี้เล็ก
หว่างด้วยนะคะลุง
ให้
ค่ะ
หว่างกกอกเนาะ
ก็คือขามันจะ
ครับขอบคุณนะครับ
มันจะก็มันจะได้ยก
ค่ะ
ขอบคุณครับอ่า
ขึ้นมาแล้วก็จะลูบง่ายใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้นั่งเก้าอี้สูง
ค่ะ
แล้วมีเก้าอี้เตี้ย
อืม
แล้วโอ่งน้ำสี่โอ่ง
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่าง
เตรียมไว้เรียบร้อยขันมีทุกโอ่ง
อืม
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 สวัสดีเอฟ
นั่นแหละ
ซี ยายด้วยนะคะสวัสดีห้าสิบท่านนะคะ
ก็เลยบอกว่า ช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
ก็พยายามถ้าไม่งั้นก็จะ มันก็จะจะมือจะไม่มีแรง
แล้วก็เราเราก็จะมือไม่ได้ใช้ก็จะหงิกจะอะไรไปคนแก่เส้นก็จะยึด
หงิกจะจางจะแข็งไปเลย อืม
เส้นก็จะยึดเนาะ
ใช่นั่นแหละไว้นะคะ
คนแก่
ดีใจนะคะลุงหว่างมานะคะ ขอบคุณค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่งแปดสองแปดศูนย์เก้าเก้าห้านะคะ
เออระบาดมาแล้วนะคะ โอ๊ย หนาวแรงแท้ฮึใส่เสื้อสองตัวกันหนาวอย่างดี
อืม นั่นแหละ
ก็ยังคือหนาวฮอดกระดูกแท้
ลูกสาวก็ฝากไว้กับ
เริ่มเริ่มแล้วหนาว
แม่เหรอหรือว่า
หือ
ครับ
ย่า
แม่นี่แหละ
อ๋อแม่ของลุงหว่างก็ย่าเนาะ
ครับ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะ
แต่ดีนะที่
ฝากไว้กับ
แม่เขา
บ้าน
ย่า
อืม
ไม่มีน้ำอุ่น แต่ว่าเปิดน้ำออกมามันอุ่นนะ
แต่ว่าแก มีจักรยานไปโรงเรียนหรือยังไงหรือรถมา
เปิดน้ำออกมาในก๊อกมันจะอุ่น
รถรถ
รับส่ง
รถรับส่ง
อ๋อขึ้นรถรับส่งเหมือน
อืม ครับ
เมื่อก่อนน้องน้ำมนต์นะเนาะ
เออ ครับ
ทีนี้ก็
อือฮึ
สบายแล้วเนาะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ สี่สิบท่าน
ครับ
ไปเองกลับเองทำกับข้าวกินเองเป็นหรือยัง
นะคะ
อ๋อ ลูกยัง ลูกน่ะยังไม่ได้ทำอือ
เพิ่งเพิ่งกี่ขวบล่ะ
ก็ สิบ สิบ ขวบ
อ๋อสิบแล้วเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าก็ไปซื้อ
ก็ถก็ถ้า ถ้าเขาจะทำ เขาก็แค่ทอดไข่อะนะ
อืมเจียวไข่เป็นก็โอเคแล้ว
<chuckles> เออ ก็ไม่อยากจะให้เขาทำ เดี๋ยวน้ำ
อ๋อ
มันน้ำอะไร เขายัง
อ๋อกลัวน้ำมันกระเด็นใส่กลัวอะไรเกิดอุบัติเหตุอะไรพวก
อืม ครับ อืม เขาเปิดเอ่อเขาเปิดแก๊สเปิดอะไรอะ
แก๊สพวกอะไรพวกนี้เนาะ อืมใช่ใช่
อืม มันยากอยู่
ป้าแตนให้เสือพาไป
ไม่ไม่
แล้วยายล่ะทำไงทีนี้ไปซื้อให้หรือยังไงยายแก่มากหรือยังไม่เอ่อไอ้ไอ้
ทำแบบไหน
อ๋อ
ย่านะ
ก็แก่แล้ว แปดสิบ เท่าไรนะแปดสิบหกมั้ง
โอ้โห
แปดสิบหกอืม
แปดสิบหกแล้ว แต่ว่ายังเดินได้อยู่ไหมใช่ไหม
ครับ ยังไปวัดไปวาได้อยู่
เหรอ
ค่อยนะให้ทำเลยนะลุงหวาง
เออ
โอ
เออ
แล้วค่อยนะ
้ยแข็งแรงจังเลย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะได้ทำเป็น
แปดสิบหกแล้วนะยังไปวัดไปวาได้อยู่
อืม อืม อา
ทำกับข้าวกินเองก็ได้สิเป็นแบบนี้เนาะ
ดูที่คุณเจน
ครับ
ฝากลูกสาวไว้
มา
ก็ อืม ก็แม่แหละทำให้กินน่ะลูกน่ะ
ลุงเจนถึงจะได้หมื่นน่ะ
อ๋อ
เออ ทำให้น้องตอง เราก็เอาตังค์ไว้ ถ้า
เอายายนี่เท่าไหร่
ถ้านั้นก็ให้แม่ซื้อให้
ใคร
ให้แม่ซื้อ
ฉันเหรอ
อืม
อ่าไปซื้อเอา
ซื้อกับข้าว
ฉันสามหมื่นแล้ว
ร้านค้าก็อยู่ใกล้ๆใช่ไหม
ครับ ก็มี ก็มีอยู่ เขาขายปิ้งไก่ นั่นแหละ ปิ้งไก่ปิ้งปลา
อ๋อ เช้าเช้าเย็นเย็นๆก็มีคนมาขายขายไก่ย่าง
มี เออครับ เออ ตอนแลงเขาก็มีรถมาขายอยู่
อืม
นะ
รถอันเก่านั่นเหรอที่ตอนเราอยู่กกอกนั่นเหรอ
ครับเออครับ ๆ นั่นแหละอืม
จะหลงสาวกันอะไรนี่
ที่ที่รถมาก็พวกประซองก็วิ่งนะหมู่บ้านยูทูบก็วิ่งซื้อกันโอ้ยคิดถึงภาพนั้นนะลุง
ก็นั่นแหละ <chuckles> ครับ เออเต็มรถนู่นแหละเออ อืมครับ
ลุงหวางเนาะ
ครับ
ไปค่ำๆก็
น้ำไม่ไหล
บางวันก็
เออ
โอ้มันกับข้าวเยอะเนาะ
มืดมา
เออ ครับ
ก็วิ่งไปลัดรถไอ้
ค่อยก็ว่าอยู่ว่า
เออ
แม่ค้า
น้ำมันไม่ไหล
<chuckles>
กับข้าวที่กกอก
อา รถกับข้าวก็ยังว่าอยู่โอ๊ยตอนนี้เงียบเหงาเลย <chuckles>
น้ำมันไม่ไหลอ๋อรู้แล้วน้ำมันไม่ไหลเพราะว่าพี่ละวันปิดน้ำ
แกก็บ่นเสียดายเนาะ
เขาไปเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละครับ
พี่ละวันเสร็จหรือยังล่ะ
ก็บ่นเสียดายอยู่
เสียดายว่า
เขาเสร็จแล้ว
อืม
เราย้ายมา
เขาไปเปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
หรือว่าพี่ละวันเปิด
เพราะว่า
เคยเห็นอยู่นะ
ปิดอีกแล้ว
อืม
แกตอนไปเที่ยวหาปลาซอเนาะ
เสร็จแล้วพี่ละวันไปเปิดระบอก
ครับ
ยักแล้วเหรอถาม
แกว่า
อืม
ถ้า
โอ้ย
เจ้า
พี่ละวันไปเปิดน้ำมันต้องมา
เงียบเหงาจังเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ไม่ตอนนั้นเขาไปปิดเหรอ
อืมครับอือฮึ
อ่า
ตอนที่เขาไปหาเรานะ
เงียบ
อ่า
เงียบจริง
ป้าให้
เงียบเลย
เสือพา
ๆอืม
ทีนี้
ไปจัด
ปะโซก็ไม่มี
แต่ไม่รู้นะน้ำมัน
เออ
เพื่อน
ไม่ไหลตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วล่ะ
เออนั่นแหละป้าซอก็คงจะเหงาแล้ว
สงสัยน้ำมันต้องแตกที่ไหนที่หนึ่งแน่นอน
เห็นพวกเราไปก็ดีใจนะปะโซ
เออนั่นแหละ
โอ้ยมาหน่อยเถอะแกว่า
อืม ครับ
นานๆจะมีมาทีอ่า
นะ
อืม
พวกเราไปนะแกรีบไปหา
เออคุยคุย
เออ
ป้าแตน
เก่งด้วยป้าซอ
ให้เสือ
หืม
คุยเก่งด้วยนะ
พาทอง
ใช่ใช่
ป้าซอ
ใช่ไหมทุกวันนี้
ใช่
เออ
ใช่ไหม
เออพูดเสียงดังฟังชัดนะแต่ว่าตัวน้อยๆนะ
โทรศัพท์ข่อยไปว่าง
นี่แหละวันบวงสรวงแกก็จะมาอยู่ประโซนอ่ะมานั่ง
นะ
ผัดอะไรไอ้ไอ้โรงทาน
อ๋อ อืมอืมอืม
แกนั่งทำทั้งวันแหละ
ป้าแตน
เออเออเออโอ้ยก็ดี
แกว่า
ก็อยากจะให้มาทุกคนนั่นแหละที่
โทรศัพท์ข่อยไปว่างอะไรวัน
อยู่กับลุง
แกว่าทำทำโรงทานวันที่
เออครับ
วงวันบวงสรวงอ่ะ
ครับ
ถามแกอยู่
อ่ะเตรียมตัวไปไหนอีกอาบน้ำบ่
อืม
โอ้น้ำยังไม่มา
อืม โอ้ยไปหาโทรศัพท์ข่อยบัดนี้
อ่าครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่าง
ไปว่างไว้
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ
กกอกกันด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ